สวัสดีครับ เข้าสวนครับ เข้าสวนตัดหน่อไม้ หน่อไม้ขึ้นหลายครับ เบิ่งนี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาตัดหน่อไม้ครับ หลายขนาด มีอยู่สามสี่กอครับ อันนี้เพิ่งขึ้น หน่อไม้หวานนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งก่อนครับ นี่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองไว้ครับ ไว้กินยามบ่มี แกงแบบสดนี่ก็แซ่บ นี่หน่อหนึ่ง เต็มเลย เริ่มขึ้นสูงแล้ว ก็เลยต้องมาตัด นี่ครับ หลายขนาด ที่หน่อน้อยๆก็มี หน่อน้อยๆมันกำลังขึ้น เต็มไปเบิดเลย อีกจักหน่อยนี่กินบ่ทันนะครับ อยู่ในสวน เดี๋ยวมื้อนี้สิตัดออกให้เบิดเลยครับ ม้วนหน่อยาว น่าสิประมาณจัก 10 หน่อได้อยู่ครับ เดี๋ยวมาตัดกันเลย อยู่ตรงนี้อีกสี่หน่อครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ขึ้นสูงละ มาเบิ่งผลงานครับ ได้หลายหน่ออยู่ เอาคู่ถังมาใส่คือสิเอาไปบ่เบิดหรอกครับ บ่ได้เอากระสอบมาใส่ เดี๋ยวจะไปหาถังใหญ่กว่านี้ มาใส่ พุ่นอีกหน่อหนึ่ง เหลือแต่หน่อน้อย เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนครับ จะมาตัดอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า